สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกับคุณ KruSomsamorn ศรีมาพลในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ เนื้อหาในคลิปนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นักเรียนจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ดังนั้นการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python สามารถเขียนได้บนมือถือของนักเรียนค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งบนมือถือของนักเรียนได้ทั้งสองระบบดังนี้ค่ะ มาดูระบบที่หนึ่งค่ะ ระบบ iOS นะคะ ชื่อแอปพลิเคชันจะมีชื่อว่า Python สอง ไอ ดี อี ค่ะ นักเรียนสามารถเข้าไปได้ไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Python สอง ไอ ดี อี ติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือของนักเรียนได้เลยค่ะ ส่วนระบบที่สองนะคะ ระบบ Android นะคะ แอปพลิเคชันจะมีชื่อว่า Pydroid สาม ไอ ดี อี for Python สาม นะคะ นักเรียนสามารถนะคะไปที่ Play Store และดาวน์โหลดติดตั้งบนมือถือของนักเรียนได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ติดตั้งที่โทรศัพท์ของนักเรียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะะนักเรียนเข้าไปในแอปพลิเคชันทั้งสองระบบใช่ไหมคะ ไปดูระบบแรกนะคะ ระบบ iOS นะคะ หน้าต่างของ iOS นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างสีขาวแบบนี้ค่ะนะคะ ก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า hello world dot py ก็คือ .python นั่นเองค่ะ และก็มีพื้นที่ในการเขียนโปรแกรมก็คือตรงนี้ค่ะบรรทัดที่หนึ่งนะคะอ่ะนะคะ เขียนโปรแกรม นักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมในพื้นที่ของการเขียนโปรแกรมนะคะอ่ะในตรงนี้ได้เลยนะคะ และนะคะจะมีปุ่มสีฟ้านะคะ สามเหลี่ยมสีฟ้าด้านบนนี้ค่ะ ก็คือเป็นปุ่ม running นะคะ เพื่อนักเรียนนะคะได้ running ดูนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จนั่นเองค่ะ ส่วนระบบที่สองนะคะ ระบบ Android นะคะ หน้าต่างก็จะเป็นสีนะคะ แท็บสีฟ้านั่นเองนะคะ ก็จะมีชื่อว่าชื่อไฟล์ว่า new นะคะอ่ามีพื้นที่การเขียนโปรแกรมนะคะ ตรงนี้เลยนะคะอ่านักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมนะคะคำสั่งของภาษา Python ได้เลยค่ะ และจะมีนะคะ ปุ่มด้านล่างนะคะ ปุ่ม running นะคะ สีเหลืองด้านล่างนี้ค่ะสำหรับนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จนะคะ นักเรียนกดปุ่ม running นะคะ เพื่อตรวจสอบว่านักเรียนเขียนโปรแกรมถูกต้องไหม ได้โปรแกรมที่นักเรียนออกแบบมาเนี่ยถูกต้องไหมนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ได้แอปพลิเคชันในการเขียนโปรแกรมภาษา Python ติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือของนักเรียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนมาเรียนในเรื่องของฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอ ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมภาษา Python กันค่ะ ฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอ ในภาษา Python คำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลออกมาทางหน้าจอ คือฟังก์ชัน print ค่ะ แล้วตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บนะคะ ซึ่งมีรูปแบบการใช้งานอยู่ สอง รูปแบบดังนี้ค่ะ คำสั่งแสดงผลข้อมูลทางหน้าจอ รูปแบบที่หนึ่ง print วงเล็บเปิดข้อมูล วงเล็บปิด ซึ่งหมายความว่าข้อมูลที่อยู่ในวงเล็บสามารถเป็นได้ทั้งตัวเลข ตัวอักษร ตัวแปร หรือนิพจน์ หากมีการใช้งานตัวแปรหลายตัว ต้องใส่เครื่องหมายคอมมา คั่นระหว่างตัวแปรเสมอค่ะ ยกตัวอย่างเช่น print วงเล็บเปิด สอง วงเล็บปิด มีเครื่องหมายคอมมาคั่นระหว่าง print วงเล็บเปิด เครื่องหมายฟันหนู สมสมร เครื่องหมายฟันหนู วงเล็บปิด มีเครื่องหมายคอมมาคั่นระหว่าง print นะคะ วงเล็บเปิด ฟันหนู my name is ฟันหนู เครื่องหมายคอมมา นะคะ name เครื่องหมายคอมมา first name วงเล็บปิดค่ะ จะเห็นได้ว่าถ้าหากนักเรียนนะคะ มีตัวแปรหลายตัว นักเรียนจะต้องใช้เครื่องหมายคอมมานะคะ ในการเชื่อมตัวแปรหลายตัวนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างการใช้งานฟังก์ชันรูปแบบแรก print ข้อมูลค่ะ นะคะ เมื่อนักเรียนเปิดแอปพลิเคชันนะคะ ในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ขึ้นมานะคะ คุณครูจะสั่งให้แสดงผลข้อข้อความนะคะ Hello Python ออกมา คุณครูก็จะใช้คำสั่ง print วงเล็บเปิด Hello Python นะคะอ่าในการนะคะจะให้ข้อความแสดงออกมานักเรียนอย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายฟันหนูด้วยนะคะ ในการครอบอักขระหรือข้อความนะคะ ในบรรทัดแรกนะคะ ส่วนบรรทัดที่สองนะคะ print วงเล็บ ห้า วงเล็บปิด หมายความว่าคุณครูจะสั่งให้นะคะ print หมายหมายเลขห้าออกมานะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ใช้คำสั่ง print แสดงผลเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนกดปุ่มนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อ running ข้อมูลค่ะ ให้ข้อมูลนะคะะแสดงสิ่งที่เราเขียนโปรแกรมออกมานั่นเองค่ะ จะได้นะคะะ running แล้วจะได้ดังนี้ค่ะ อ่านะคะ ก็จะแสดงข้อความที่เป็น Hello Python และหมายเลข ห้า อยู่ในบรรทัดที่ สอง นั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูคำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลออกทางหน้าจอรูปแบบที่ สอง นั่นก็คือคำสั่ง print นะคะ ข้อมูลที่มีการแทรกรหัสรูปแบบข้อมูลนะคะ และตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูลนะคะ ในการใช้ฟังก์ชัน print ในลักษณะนี้นะคะ จะมีการแทรกรหัสรูปแบบของข้อมูลไว้ในข้อมูลที่จะแสดงผลออกมานะคะ โดยข้อมูลที่จะแสดงผลสามารถเป็นได้ทั้งตัวเลข ตัวอักษร ตัวแปร หรือนิพจน์ เช่นเดียวกับการใช้งานฟังก์ชัน print นะคะ ในรูปแบบแรกนั่นเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนในเรื่องของรหัสรูปแบบข้อมูลนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ รหัสรูปแบบข้อมูลนะคะ ก็จะมี เปอร์เซ็นต์ ดี นะคะ ใช้สำหรับในการแสดงข้อมูลที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เปอร์เซ็นต์ เอฟ นะคะ ก็จะเป็นการใช้นะคะ แสดงข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนจริงหรือเลขทศนิยมนะคะ และ เปอร์เซ็นต์ เอส นะคะ เป็นการใช้แสดงข้อมูลที่เป็นตัวอักษรหรือชุดอักษรนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนนะคะ อยากให้แสดงข้อมูลในรูปแบบใดนะคะ นักเรียนสามารถแทรกรหัสรูปแบบข้อมูลเข้าไปไว้ในคำสั่งนะคะ คำสั่งในการเขียนโปรแกรมภาษา Python นั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างการใช้งานฟังก์ชันนะคะ ในการแสดงผลข้อมูลออกทางหน้าจอนะคะ รูปแบบที่สอง นั่นก็คือคำสั่ง print ข้อมูลที่มีการแทรกรหัสรูปแบบข้อมูล และอ้างอิงไปยังตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูลค่ะ จากการเขียนโปรแกรมนะคะ ในบรรทัดที่หนึ่ง คุณครูกำหนดให้มีตัวแปรที่ชื่อว่า my name ค่ะ และกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะคะ เท่ากับสมsamorn นั่นหมายความว่าตัวแปร my name นะคะ เก็บค่าสมsamorn อยู่นะคะ และในบรรทัดที่สองนะคะ คุณครูใช้คำสั่ง print นะคะ เพื่อแสดงผลออกทางหน้าจอ ให้แสดงข้อความ my name is นะคะ อ่า โดยแทรกนะคะ โดยแทรกรหัสนะคะ ข้อมูลก็คือ เปอร์เซ็นต์ เอส นั่นเองค่ะ เพื่อจะให้นะคะ แสดงข้อมูลออกมาในรูปแบบของข้อความหรืออักขระนั่นเองนะคะ และต่อมานะคะก็คือนะคะ เปอร์เซ็นต์ my name ก็คืออ้างอิงไปยังตำแหน่งรหัสรูปแบบข้อมูลนะคะ อ่ะ อ้างอิงไปยังนะคะ ก็คือให้ print นะคะ ให้ print ข้อมูลที่อยู่ใน ตำแหน่งหรือในตัวแปร my name ออกมานั่นเองค่ะนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนกด running นะคะที่นะคะปุ่มสามเหลี่ยมนี้นั่นเองค่ะ และจะได้นะคะข้อความที่นักเรียนเขียนให้แสดงออกทางหน้าจอดังนี้ค่ะ My name is สมสมรนั่นเองค่ะนะคะ ก็คือ print นะคะข้อความนะคะ print ข้อความ my name is ออกมา และ print สมสมรออกมานะคะ ก็คือมีการอ้างอิงตำแหน่งไปที่ตัวแปร my name ซึ่งเก็บค่าสมสมรไว้นั่นเองค่ะค่ะสำหรับใบงานในชั่วโมงนี้นะคะ ใบงานที่ สองจุดสอง นะคะ การใช้งานฟังก์ชันในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ซึ่งเป็นการใช้ฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลออกทางหน้าจอนะคะคำสั่ง print นั่นเองค่ะ โดยให้นักเรียนทดสอบการเขียนโปรแกรมนะคะ แสดงข้อมูลของนักเรียนดังนี้ค่ะ ที่คุณครูกำหนดให้ดังนี้นะคะ และนะคะข้อความที่เป็นตัวหนังสือสีม่วงนะคะ ก็คือให้นักเรียนใส่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลของนักเรียนลงไปนะคะ แล้วก็ทดสอบนะคะ การเขียนโปรแกรมนะคะ running ออกมานะคะ ถ้าถูกต้องแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ มาส่งใบงานคุณครูด้วยนะคะหวังว่านักเรียนนะคะจะใช้ฟังก์ชันคำสั่งแสดงผลทางหน้าจอนะคะนำไปเขียนโปรแกรมในภาษา Python ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ